โอเคครับทุกคนก็วันนี้นะมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มา ให้ทุกคนเล่นเกมกัน นะครับ ก็ถ้าใครเล่นเกม งูนี้นะครับ ถ้าได้ที่หนึ่งนะครับ ใครได้ที่หนึ่งก็ แคปส่งมาที่เพจของผมได้เลยนะฮะ แล้วก็รับไปเลย 30 wallet นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมตัวนี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ให้ทุกคนไปเล่นกันเยอะๆนะครับ ผมรอทุกคนอยู่นะครับ ดูนะครับผมได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็ถ้าใครเล่นได้เหมือนผมรับไปเลย 30 wallet นะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยว คลิปนี้ดูผมเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเล่นตามแล้วก็ ส่งมาที่เพจของผมได้เลย มารับเงินได้เลยนะครับทุกคน เป็น wallet นะครับ โอเคครับทุกคน ก็ ดูยาวๆไปครับ นี่วิธีการเล่น นี่เราต้องใจเย็นๆหน่อย อย่าไป speed เยอะ เดี๋ยวเขาก็มาชนเราเราก็กิน โอเค เบาๆเลี้ยวไป แล้วก็ เดินไปเรื่อยครับทุกคน ตัวใหญ่ก็ช้าๆหน่อย นะครับ อย่ารีบนะฮะ ถ้ารีบนี่ตายเร็วนะครับทุกคน โห ถ้าเราตัวใหญ่นี่อาหารมันจะ เข้าแบบเราไม่ต้องกิน ไม่ต้องไปกินอ่ะ ไม่ต้องเข้าใกล้อ่ะ มันจะดูดให้เรา เอ้า อะไรวะ อ๋อ ได้ที่หนึ่ง เขาจะตัดให้เรา เพราะว่าเราตัวใหญ่เกิน นะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าเราตัวใหญ่เกินมันก็ได้แบบนี้แหละ ได้ที่หนึ่ง เคยเล่นละ นี่ได้ที่หนึ่งนะครับ ก็แคปมาเลยนะครับทุกคน โอเค ถ้าใครเล่นได้ก็แคปมาเลย ส่งมาเลยนะครับ โอเคครับ